วันนี้เข้าครัวกับเมนูอิตาเลียนกันค่ะ วันนี้ฉันจะใช้เป็นกระทะด้าม Non-Stick Gladiator Pro Induction เพราะกระทะใบนี้สามารถใช้ได้กับเตาทุกประเภท จะทำอาหารที่ครัวไทยหรือครัวฝรั่งก็สามารถใช้งานได้หลากหลาย เอาให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณพี่ เริ่มจากต้มเส้นสปาเกตตี้เสร็จแล้วก็แค่เช็ด แค่เช็ดเสร็จก็สามารถลงแซลมอนต่อได้เลยย่างแซลมอนให้หนังเกรียมๆฉันนะหยิบกระทะใบนี้มาใช้ทีไรก็ใจบางทุกที เพราะกระทะใบนี้มีเทคนิคการพ่นแบบกระจายตัวพิเศษพ่นสารเคลือบจนสุดขอบกระทะทำให้อาหารไม่ติดทอดปลาเสร็จปุ๊บเพียงแค่เช็ดก็ทำอาหารต่อได้เลยแบบ non-stop สารเคลือบว่าทนแล้วตัวกระทะก็ทนคูณสองเพราะว่าใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบ forging ทำให้ก้นกระทะหนาแข็งแรงแล้วก็ไม่เสียรูปง่ายแผ่นอัดฐานของเขาก็เนียนไปกับสีด้านนอกทำให้สวยเด่นทุกมุมมองสวยตรงปกไม่จกตา นี่คือซอสเพรสโต้นะคะ มีวิปปิ้งครีมกับซอสเสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นลงไปคลุกคลุกคลุกเพียงแค่เท่านี้เราก็จะได้แล้วล่ะค่ะสปาเกตตี้ซอสเพรสโต้ด้ามกระทะจับถนัดสะบัดมั่นใจอย่างกับเชฟมืออาชีพมือโปรเลยล่ะค่ะ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนี่แหละค่ะที่ฉันบอกว่าพ่นสารเคลือบจนสุดขอบกระทะทำให้อาหารไม่ติดเราก็เสิร์ฟพร้อมกับแซลมอนย่าง แล้วก็ใบโหระพาพร้อมกับพาเมซานชีสเครื่องครัวนอนสติ๊ก Gladiator Pro จาก Seagull เนี่ยเป็นตัวตึง run วงการเครื่องครัวจริงๆ เรื่องทนงานหนักนี่ไม่ต้องพูดถึงอย่างกับเชฟมืออาชีพ ใครที่สนใจกระทะ Seagull แล้วก็สามารถกดเลือกซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่ด้วยรีบๆไปตำกันนะ